สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะมารีวิวเปลี่ยนเลนส์กระจกกล้องหลังของ Redmi นะคะ ไม่ว่ารุ่นไหนนะคะ มันจะมีเลนส์กระจกกล้องหลังอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งมันชอบหลุดกันบ่อยมากเลยนะคะ หลังจากที่มันหลุดไปเนี่ย มันก็จะทำให้กล้องถ่ายภาพออกมาไม่ชัดนะคะ ถ่ายออกมาแล้วมันมัว เดี๋ยวลองดูส่วนตรงนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นเลนส์กระจกอันเก่านะคะ ที่มันแตกนะคะ ส่วนนี้เป็นอันใหม่นะคะ
เดี๋ยวพี่ขอยืมโทรศัพท์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวน้องเขียนชื่อให้พี่หน่อยตรงสีแดงข้างล่าง
นี่นะคะ อืม
ว่าผิดลูกค้าได้ยังไง
นี่นะคะ ตอนนี้กล้องหลังยังไม่มัวนะคะ ยังสามารถโฟกัสได้นะคะ ไม่มีอาการมัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆ ฝุ่นมันก็อาจจะเข้านะคะ
ใบรับซ่อมที่อยู่กับแม่ก็เก็บไว้เลยนะ แต่คือประกันให้
อืม นี่นะคะ ถ้าปล่อยมันไปนานๆกล้องหลังมันอาจจะเสียไปเลยนะคะ
หนึ่งเดือน ถ้าทำเครื่องตกและแก้วจมน้ำหรือทำใบรับซ่อมหายจะหมดประกัน อันนี้เป็นใบต้นเก่า
อืม ทางที่ดีก็ควรเปลี่ยนนะคะ
แล้วก็ด้านข้างจะมี
สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ
เลือกได้เลยค่ะ
สนใจอยากจะเปลี่ยนเลนส์กล้องหลังก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ